สวัสดีครับพี่น้องครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอปากชมนะครับ ปากชมเมืองเลยพี่น้อง เฮ้ยบรรยากาศคุณนะ มาเป็นยุคผู้ทับเบิก <laughs> มีหมอกมีหยังมันดิ นี่อยู่ข้างบนนะครับผม บนถนน เป็นเก็บเวทีครับเข้าถึงยาไปกินเขา เดี๋ยวไปกินข้าวอยู่หน้าโรงเรียนนะครับผม บรรยากาศดีอะไรริมโขงครับเมื่อคืนบ่หนาวบ่เด้เด้พี่น้อง ตอนนี้ก็บ่บ่หนาวนะครับ เออ ทางมันก็เป็นโขงนะครับ หมอก อากาศแบบสดชื่นแห้งแบบว่าหายใจเข้าไปแล้วแบบตำปอดตึงเลย <laughs> กำลังอาบน้ำเดี๋ยวครับพี่น้อง ไปหากินเขา วันนี้เราเดินทางต่อนะครับผมสองร้อยกว่ากิโล สองร้อยกว่าโลแต่ว่า มาโซนนี่ก็สิมีเขา ทางก็จะคดเคี้ยวแน่เล็กน้อยนะครับ นี่ ใช้เวลาในการเดินทาง หลายกว่าปกตินิดนึงครับผม อู้ยนะ หมอกพี่น้องหมอกหมอก มันก้อนเมฆนี่หมอก <laughs> โอเคครับพี่น้อง บ๊ายบาย <laughs> เจอกันที่ กระนวนขอนแก่นครับ